สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ลุงเอกนะครับ วันนี้ลุงเอกจะพามาเล่นเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ลุงเอกจะเล่นด่านอะไรเดี๋ยวจะพามาดู อืม เนี่ยเลือกด่านที่จะเล่นก่อนนะครับ ไป first นะไปด่าน first เอาด่านไหนดีเนาะ อ่ะเอาเอา มิดแลนด์เลยดีกว่านะครับเอาแลนเอาด่านมิดแลนด์เลย มาเจอกันที่ด่านมิดแลนด์หน่อย โอเคครับ เอาสองคนพอ ซื้อลูกเต๋ากันนะครับ ป่าไป มาลุ้นกันครับว่าลุงเอกจะได้เจอใครเป็นคู่ต่อสู้ เน้น victory โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ อี โอ เจ วัน หรือเปล่าเออใช่ลุงเอกก็มีอยู่นะครับโหลดโหลดมาอยู่ แต่เล่นแล้วมันได้รางวัลน้อยนะครับ กระโดดไปกระโดดมา อ่ะลุงเอกเลือกแล้วเขาเลือกมาเอาใครจะชนะลุ้นดูเดี๋ยวดูจี้เครื่องรางเขาก่อนเขามีอะไรบ้าง จี้เครื่องรางก็ไม่เท่าไหร่ครับอ่ะลองดูว่าจะชนะได้ไหม อืม ไปแล้วครับ อีโว เจ วัน ลุงเอกก็โหลดมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่เล่นนะครับมัน ไม่ค่อยชอบนะครับลุงเอกชอบเน้นสายล้มละลายนะครับแต่ก็หล่อดีนะครับ เจ วัน ก็ ก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะครับลองดูว่าจะชนะได้หรือเปล่าแต่ว่ามั่นใจอยู่นะครับว่าจะชนะ คิดว่าอันนี้เอาอยู่นะครับ คีมูนเอาอยู่แน่นอนนะครับคิดว่า ดูดสิมาไหม ไม่มาอีก มาไหมดูสิ โดนหัวใจไหมโดนกักขังแล้วครับ อ่ะอย่างน้อยก็ยังดีที่โดนกักขัง ไปต่อสิครับเดี๋ยวจะว่ายังไง เด้งไหมเอาไงต่อ ยอมจ่ายตังค์หรือเปล่าครับค่าผ่านทางแลนด์มาร์ค มีการ์ดนางฟ้า ก็ยังดีครับการนางฟ้าโดนทำลายไปแล้ว ตามมา มีตัวผลักด้วยนะครับโชคดีที่ เครื่องรางเรายังป้องกันได้ เอาไปเลย นะครับ เขาเล่นออโต้นะครับนี้แสดงว่าเขาอาจจะติดธุระหรือเปิดเล่นเพื่อเอาคะแนนสะสมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เอาดีครับจะไปไหนต่อเอาลุย ก้าวกระโดดแล้วครับโชคดีได้ก้าวกระโดดเอามา ดูดสิ เอาไม่ดูดอีก โจโอ้โหหัวใจก็ไม่โดนอีกครับ สุดยอดจริงๆครับ อ่ะดูสิเอาไม่มาอีก ป้องกันได้อีกครับ สิเหลืออยู่บ่ละลุงเอกรอบนี้สิชนะเขาได้อยู่บ่ละครับ ไอ้นี่เวลาถ้ามันจะชนะก็ชนะแบบแปลกๆด้วย กระโดดไปกระโดดมา ชนะเฉยเลยก็มีนะครับ บางครั้งลุงเอกไม่ได้วิ่งเลยก็มี แต่ก็คิดว่าน่าจะชนะได้ อืม เดี๋ยวดูซิลุงเอกจะไปไหนต่อ ไกลนี่แหละครับ กระโดดโอเคได้สร้างเมืองนะครับได้สร้างแลนด์มาร์คดูสิมาอีกหรือเปล่าครับ โอ้โหโอ้มามาอยู่ครับ โอ้โหโดนกักขังครับอ้าวต้องจ่ายแล้วครับ จ่ายสองเด้งเลยครับ แจ่มเลยครับ ถึงถึงไม่ได้ โดนตีนที่หัวใจก็ยังดีครับ โดนกักขังก็ยังดียังไงก็ต้องจ่ายค่า นี้รอบสองครับ จ่ายค่าผ่านทางรอบสองครับ อือหือ โอ้โหสู้ต่อครับ นะไปครับโอ้โหโดนของลุงเอกแล้วครับกักขังหรือเปล่าครับ อือหือเรียบร้อยครับ เนี่ยชนะเวลาที่ชนะล้มละลายนะครับมันได้คะแนนเยอะนะครับ เนี่ยเต็มๆเลยครับทั้งโบนัสทั้งอะไรโบนัสถ้วยโบนัสเงินรางวัลนะครับ มันสุดยอดมาก โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่